คำเตือน ช่องนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆท่านเด้อค่ะ หลังจากที่เลขออกไปแล้วเนาะค่ะ เลขบนออกไปศูนย์เก้าสามเนาะค่ะ เซียนนวลเพิ่นให้มาสี่ตัวเลขกับเพิ่นกับเขาอยู่เนาะค่ะก็เลยมาตาม มาถามเพิ่นเนี่ยค่ะ ตอนนี้ได้อยู่หน้าของเพิ่นแล้วค่ะว่า เพิ่นจะได้ตัวเพิ่นจะได้เลขต่องวดไปหรือว่าเพิ่นถืกบ่ค่ะมาฟังจากปากเพิ่นค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อค่ะ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ตอนนี้ก็ได้อยู่หน้าของเซียนนวลแล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้อยู่หน้าของเพิ่นเนาะค่ะก็เลยมาถามแอดกับอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็เลยมาถามเพิ่นเนาะค่ะก็มาชมกันเลยค่ะ หน้าของเซียนนวลนะคะหลังจากที่เลขเขาค่ะ ก็มาถามจากปากเพิ่นเลยเนาะค่ะว่าเพิ่นได้บ่ค่ะ สวัสดีค่ะแม่นวล
ดีค่ะ
ถือกบ่เลขนะคือคักคะแนนแท้
ถือกอยู่ ได้หน่อยๆนึงว่ามีทุนทุน้บ่หลาย
โอ จ้านี่ค่ะเซียนนวลโค้งสุดท้าย
อ่า
หลังจากตองวดของวันที่สิบหกหลังหลังจากที่มาทายตองวดกะตัวนี้เนาะคะแล้วมื้อวานแม่ก็ยืนยันตัวนี้โค้งสุดท้ายเนาะ
จ้าจ้า
นี่ค่ะ ในส่วนของตัวเลขเนาะค่ะสี่ตัวหนึ่งกับเขาก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะ
เอฟซี ได้บ่บุญ
เกียบเข่าทั้ง สามเก้าแล้วก็สี่สี่หนึ่งเนาะ
ปีหนึ่ง
เลขออกเก้าสามกับสี่หนึ่งเนาะเกียบเข่า
นั่นล่ะโอ้ย
ตัวเน้นพร้อมค่ะ
มากับเป็นตะเช่าบ่
กะมาตามแม่ว่าโค้งสุดท้ายเออว่าวันที่สามสิบเนาะเลขออกงวดนี้เนาะสามสิบธันวาคม
จ้าจ้า จ้า
สิเป็นพ่อสอใหม่แล้วค่ะบัดนี้สิถือใส่ปีใหม่บ่ คิดว่า
ถือตัว ถือตัว
ค่ะ แม่ได้เลขแล้วบ่แม่เฮ็ดเลขต้องงวดแล้วบ่เลขหลักนะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
ค่ะ
ได้แล้ว
กาให้ เอฟ ซี เบิ่งเลยก็ได้ค่ะนั่นใบที่สองค่ะ
ได้แล้วไอ้กอง
อันเอานั้นเอาเอาใบนี้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนก็ได้เดี๋ยว นี่ค่ะเดี๋ยวค่อยเว้ากันต่อไป ค่ะ ในส่วนของเลขเซียนนวลนะคะ กะ เลขหลักของเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดได้ออกมากับเพิ่นฝันฝันดีอยู่ค่ะ กะ
มันดีว่า
วันที่สิบหกธันวาก็ออกไปแล้วนะคะออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพิ่นก็ได้เฮ็ดเลขต่องวดของวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามาให้
ที่ตัวเนาะ
เอฟ ซี ได้รับชมไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ กะโชว์ให้เพิ่นเบิ่งเลยค่ะแม่ก็ได้
อ่า
ค่ะ เพื่อเพิ่นอยากตามต่องวดนี่แม่ค่ะ อีกใบหนึ่งแม่ค่ะ อีกใบหนึ่งเอาเอาดึงออกเลยก็ได้แม่ ค่ะ นี่ค่ะ ของงวดสามสิบเนาะค่ะสามสิบธันวาเนาะค่ะเลขเซียนนวลเลขหลักเนาะค่ะเป็นเลขหลักเนาะค่ะเพิ่นก็ได้เฮ็ดออกมาสูตรบนสูตรล่างค่ะ เพิ่นเน้นให้ที่เจ็ดหนึ่งเลขสามตัวเป็นสามเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะตัวเน้นสาม ตัวเน้นกับเจ็ดหนึ่งค่ะ แล้วก็เลขล่างเป็นเก้าหาเนาะค่ะแม่เดี๋ยวก็จะตามโค้งสุดท้ายคือเก่าเนาะค่ะว่าแม่จะเปลี่ยนตัวเลขบ่ถ้าแม่บ่เปลี่ยนก็นำโลดเนาะค่ะ
ค่ะนำรถ
งวดนี้
กลับบน
เดี๋ยวก็คอยมาถามความฝันว่าแม่ฝันดีบ่
กลับเอา ฟันดี
ศูนย์เก้าของน้องภูมิก็มาออกข้างหน้าน่าเสียดายมากๆเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะเนาะแม่
จ้า
กะได้สามเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะในส่วนของตัวเลขของแม่นวลเลขหลักเนาะค่ะเซียนนวลเลขหลักเนาะค่ะ เลขสามตัวเพิ่นเฮ็ดออกมาได้สามเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็เลขสองตัวก็จะมีตัดออกมาเป็นสูตรบนก็คือเจ็ดหนึ่งสูตรล่างเก้าหานะคะก็ลอง ใช้วินิจวิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะสำหรับตัวเลขก็เป็นแนวทางเนาะค่ะก็ถูกผิดไม่ว่ากันแต่ว่าเลขเพิ่นกับเขามาอยู่ค่ะก็ถือว่าแน่นอนมากๆเลยเนาะค่ะ
สี่ตัวนึงเนาะ
เดี๋ยวก็ค่อยมาถามจากปากแม่ใหม่เนาะค่ะโค้งสุดท้ายเนาะ
อ่า
เว้าบ่ค่อยเก่งปานใดค่ะก็บ่เป็นหยัง
เราว่าค่อยเก่งไปเฮ็ดเลขนี่ชื่อถืออยู่ดอก
แม่นวลก็เว้าบ่ค่อยเก่งปานใดแต่เฮ็ดเฮ็ดเลขเป็นสูตรเนาะแม่
เอฟซีถือบ่
เอฟ ซี ถือบ่ค่ะถ้าถือก็คอมเมนต์กันเข้ามาในเด้อค่ะกะฝากติดตามในเด้อค่ะ
งวดนึงก็ถืออยู่
ติดตามเซียนนวลเลขหลัก ส่วนของเซียนมูนกะเลขเขาอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าเป็นเลขสามตัวเนาะค่ะ เลขเลขสามตัวตัดซื้อมาสองตัวกับเขาเดี๋ยวจะตามต่อให้คือเก่าค่ะงวดวันที่สามสิบธันวาเนาะค่ะกะ นี่ราคาในส่วนของตัวเลขเดี๋ยวจะสรุปให้อีกเที่ยนึงค่ะ ค่ะกะบ่รบกวนแม่แล้วค่ะมื้อนี้
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะมาถามอีกเที่ยนึงเนาะว่า งวดวันที่สามสิบธันวานี่จะได้ตัวใด อาจจะถึกใส่ปีใหม่ก็ได้เนาะแม่
ค่ะค่ะ
อาจจะถึกใส่ปีใหม่ก็ได้เพราะว่าดวงกำลังสิมาแล้วค่ะ
ให้ให้ให้อย่าทำของยาย
กะ บ่เว้าหลายใหญ่ห้างค่ะพ้อกันในคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ ของเลขเซียนนวลเนาะค่ะเซียนนวลเลขหลักค่ะก็ได้ตามต่องวดหลังจากที่เลขออกไปแล้ววันที่สิบหกก็คือมื้อนี้แหละค่ะ ออกไปแล้วก็เลขเขาของเพิ่นอยู่เด้อค่ะกะ มาตามต่อให้งวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ ในส่วนของตัวเลขเซียนนวลเลขหลักก็ได้สามเจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่งกับเก้าห้าเนาะค่ะตัวเน้น ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเป็นบนกับล่างเนาะค่ะก็ลอง ใช้วินิจวิจารณญาณของส่วนบุคคลเบิ่งนะคะว่ามักได้ตัวเลขก็ค่อยจัดเนาะค่ะพัดก็ผ่านเนาะค่ะสำหรับตัวเลขก็เป็นแนวทางเนาะค่ะถูกผิดไม่ว่ากันค่ะ แต่ว่าเลขเพิ่นกับเขามาอยู่ค่ะกะฝากกดไลค์กดแชร์กันออกไปเนี่ยเด้อค่ะสำหรับผู้ใดกดอยู่แล้วค่ะขอให้มีโชคมีชัยนำเซียนนวลเลขหลักเนาะค่ะกะ บ่เว้าหลายใหญ่ห้างค่ะพ้อกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ